สัปดาห์นี้นะคะขอต้อนรับความบันเทิงเข้าสู่ช่อง Mono ยี่สิบเก้า ด้วยสิ่งนี้ พี่กันคะ ขอเพลงที่มีงูออกมาหน่อยค่ะตืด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 
เฮ้ย วันนี้มามุกไหนแล้วเนี่ย เออ
พี่กันก็ทายสิคะ
เป็นชื่อหนังเหรอ
ใช่
เอ มาท่านี้แอนาคอนดา
ไม่ใช่
งูเกงกอง
โอ้โหเก่าไปพี่กัน
ใบเพิ่มได้ไหมอ่ะ
ก็ถ้าใบเพิ่มก็คือเป็นนินจาที่มาพร้อมกับดาบคู่ใจ
พี่รู้แล้ว ขอตอบว่า Snake Eye ครับ
ถูกต้องนะคะ
นี่ไง เราก็มีความเป็นกูรูหนังอยู่ เออ
โอ้โหใบขนาดนี้ถ้าเกิดว่าเดาไม่ถูกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วแหละ Snake Eye ภาพยนตร์แอคชั่นสุดมันกับศิลปะการต่อสู้สไตล์นินจานำแสดงโดยเฮนรี่โกรดิงเรื่องราวของ Snake Eye ที่ได้เข้าไปอยู่ในสำนักอาราชิคาเกะและได้เรียนรู้วิถีของนักรบนินจาจนกระทั่งความลับในอดีตของเขาถูกเปิดเผยทำให้เขาต้องเข้าสู่องค์กรลับ G ไอ Joe ซึ่งภาคนี้นะคะเป็นภาคแยกก่อนที่จะมาเป็นสมาชิกทีม G ไอ Joe หรือเรียกได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของ Snake Eye หรือที่เรารู้จักกันในนามนินจาไร้เสียง
อืมทำไมไร้เสียงละเบลเขากดมิวเหรอ
เขาเจ็บคอมั้ง
อ๋อ
อืมรอเล่นค่ะพี่การก็ต้องไปรอดูกันในหนังนะคะว่าทำไมตัวละคร Snake Eye ถึงไร้เสียงดูพร้อมกันค่ะบนฟรีทีวีครั้งแรกวันเสาร์นี้เวลา หกโมงเย็นทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ
มาต่อกันที่ภาพยนตร์ในสตรีมมิ่งกันบ้างนะครับ สัปดาห์นี้เชื่อว่าหลายคนยังจำความสุขของเรื่องนี้ได้สำหรับ My Sex Doll พร้อมรุกใยตุ๊กตาซ้อมรัก
โอ้โหพี่การต้องบอกว่าไม่ใช่แค่จำได้นะคะแต่ว่าติดตากันเลยทีเดียวโดยเฉพาะหุ่นยนต์สาวสุดเซ็กซี่แอนนากับซีนเปิดที่เก็บแบตเตอรี่ของเธอ
โอ้โห ซีนนั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ติดตานะ เรียกว่าแกะไม่ออกเลยก็ว่าได้ ล่าสุดมากับภาคต่อแล้วครับ กับภาพยนตร์เรื่อง My Next Door ยัยตุ๊กตาซ้อมรักยกกำลังสอง และภาคนี้นี่เอาใจเบลด้วย เพราะว่าเพิ่มด้วยหุ่นยนต์ผู้ชายครับซิกแพคเนี่ยนะแบบตุ๊บตุ๊บอย่างนี้เลย
โอ้ยแต่ว่าแต่ไอฉากที่มันติดตาติดใจเนี่ยหุ่นยนต์ผู้ชายเนี่ยเขาเปิดที่เสียบแบตจุดเดียวกันหรือเปล่า
อุ้ย ก็ต้องไปรอลุ้นดูเนอะหรือว่าภาคนี้เขาอาจจะแบบชาร์จแบบบลูทูธก็ได้นะ เออ เรื่องราวภาคต่อของความรักนะครับ ระหว่างมนุษย์และหุ่นยนต์ของอิดและแอนนา หลังจากที่แอนนาพังไปนะครับ อิดก็ไม่ยอม move on จนทำให้ลุงชองครับ ต้องส่งมาเรีย หุ่นยนต์พยาบาลสาวสุดเซ็กซี่ มาฮิวใจ แถมภาคนี้นะครับ ยังมีหุ่นยนต์หนุ่มหล่อหุ่นแซ่บที่จะมาเพิ่มดีกรีความร้อนแรงอีกด้วยครับและความพิเศษของภาคนี้ครับ คือการได้ครูหลี่เจินนะครับ acting coach ชื่อดังเนี่ยมานั่งแท่นกำกับเป็นครั้งแรกด้วย ภาคนี้เนี่ยนะ นอกจาก erotic เซ็กซี่แล้ว ยังมีทั้งแอคชั่นอย่างนี้ แฟนตาซีอย่างนี้ จัดเต็มครบรสแน่นอนครับ
วันที่ หก ตุลาคมนี้แล้วนะคะรีบสมัคร Monomax มารับชมพร้อมกันแบบจุใจและ uncensored ค่ะพิเศษตอนนี้ซื้อแพ็กเกจใช้งาน Monomax สิบสอง เดือนแถมฟรี Max Play ที วี Stick หนึ่ง เซตเปลี่ยนทีวีธรรมดาให้เป็น Android ที วี สั่งซื้อได้เลยนะคะโทร หนึ่งสี่เก้าห้า ค่ะ
และสำหรับลูกค้า สาม บี บี กิกะทีวีนะครับ ก็สามารถดูทั้ง Monomax รวมถึง เอช บี โอ Go กันได้ รวมอยู่ในแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วครับ
พี่กันคะแล้วสัปดาห์นี้เรามีหนังอะไรมาแนะนำกันบ้างคะ
เข้าเดือนตุลาคมแล้วนะครับ ถึงเวลาของฮาโลวีนก็ต้องจัดเต็มหนังผีอ่าว่าแต่เบลเคยดูไทบ้านเดอะซีรีส์ไหม
เคยดูสิคะพี่การม่วนจอยขนาดนี้นะคะแต่หนังไทยบ้านเดอะซีรีส์เนี่ยม่วนจอยแบบนี้แล้วมันสยองขวัญตรงไหนอะ
เพราะว่าหนังที่จะมาแนะนำสัปดาห์นี้ครับ อย่างสัปเหร่อถือว่าเป็นหนังผีเรื่องแรกในจักรวาลไทบ้าน เออ สัปเหร่อภาคต่อจากไทบ้านเดอะซีรีส์ สองจุดสอง จะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อคนสองคนต้องมาร่วมมือกัน ระหว่างคนที่กลัวผีมากๆ แต่ต้องมาเป็นสัปเหร่อกับคนที่สูญเสียคนรักไป แต่กลับอยากเจอคนที่ตายไปแล้ว เส้นเรื่องจะเป็นแนวไหน เดาทางกันไม่ถูกแน่นอนครับ จะสยองหรือจะฮารอดูพร้อมกันในโรงภาพยนตร์พรุ่งนี้วันแรกครับ
อ้ายสนใจเป็นสัปเหร่อบ่ครับ กูบ่แม่นพุทธ
นอกจากเรื่องนี้ก็ยังมีโดราเอมอน The Movie ตอนฟากฟ้าแห่งยูโทเปียของโนบิตะถึงเวลาช่วยโลกอีกครั้งของโดราเอมอนโนบิตะและผองเพื่อนกับดินแดนที่เต็มไปด้วยปริศนา
โดราเอมอน The Movie ตอนฟากฟ้าแห่งยูโทเปียของโนบิตะ
ฟรีแลนซ์ จ็อบระห่ำคนถึกระทึกโลกหนังบู๊สายฮาเรื่องใหม่ของจอห์นซีนากับภารกิจสุดยอดบอดี้การ์ด
จ๊อบระห่ำคนถึกระทึกโลก บอกสิว่าถ่ายทันเนอะ
สานต่อความสะพรึงในรอบ ห้าสิบ ปีอีกครั้งกับหนังผีสิงระดับตำนาน The Exorcist Believer The Black Demon เพชฌฆาตพันธมินเมื่อทริปพักผ่อนในฝันของครอบครัวต้องกลายเป็นฝันร้ายเพราะสิ่งที่พวกเขาเจอมันไม่ใช่ฉลามธรรมดา ขอขอบคุณข้อมูลจากบัตร M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนสุดคุ้มจาก Major Cineplex ค่ะ
จ่ายเริ่มต้นเพียงเดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ จะดูกี่เรื่องก็ได้ทุกรอบทุกสาขา สมัครได้เลยครับที่โรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex รวมไปถึงที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม ครับ
สามารถดูรายการย้อนหลังอัปเดตข้อมูลข่าวสารความบันเทิงได้ทุกช่องทางของ Mono ทเวนตี้ไนน์ ค่ะ
แล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่
ใน Don't Miss This Week สัปดาห์หน้า
และเจอกันครับ